สวัสดีครับทานอะไรดีครับ
เออ ฉันขอข้าวหนึ่งจานค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอามาเสิร์ฟให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่าคุณครับคุณครับ อ่าพอดีว่าคุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยครับอ่าคุณสะดวกเป็นโอนหรือว่าเป็นเงินสดดีครับ
คือ คือฉันไม่มีเงินหรอกค่ะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินแล้วคุณยังกล้ามาสั่งข้าวกินอีกเหรอครับ
ฉัน ฉันเพิ่งเข้ามาหางานในเมือง งานก็ยังหาไม่ได้ กระเป๋ากับโทรศัพท์ก็หายอีก ฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วค่ะ
งั้นคุณไปนะครับ
ฉันสัญญานะคะ ถ้าฉันหาเงินได้แล้ว ฉันจะรีบเอามาจ่ายให้คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อคุณครับคุณครับ เอ่อ นี่ครับเงินห้าร้อยบาทคุณเก็บไว้ใช้นะครับ การเริ่มต้นใหม่อ่ะมักจะลำบากเสมอยังไงคุณก็อย่าท้อนะครับผมเป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเงินแล้วคุณหิวเมื่อไหร่อ่ะคุณมากินข้าวร้านผมได้ตลอดเลยนะครับผมให้คุณกินฟรีเลย
บุญคุณครั้งนี้ ฉันจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ
นี่คุณ คนเมื่อกี้แต่งตัวสกปรกมากเลย ตัวก็เหม็น มีเงินจ่ายค่าข้าวไหมเนี่ย
อ๋อจ่ายแล้วครับจ่ายแล้ว
อย่าโกหกฉันนะ
โอ้ยผมจะไปโกหกคุณทำไมเล่าไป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 ทำงานกัน สวัสดีครับเฮียวันนี้เฮียทานอะไรดีครับ
ที่ผมมาในวันนี้เพื่อจะบอกให้รู้ว่าตั้งแต่เดือนหน้าไปเราจะเพิ่มค่าเช่าอีก ห้าพัน เป็นทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน
ทำไมอยู่ๆเฮียเพิ่มค่าเช่าแพงขึ้นแบบนี้ล่ะครับ เฮียก็รู้นี่ครับว่าเศรษฐกิจปีนี้มันไม่ค่อยดี
ใช่ ทำไมถึงมาขึ้นค่าเช่าแพงแบบนี้ล่ะคะเฮีย ปีนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงเฮียก็น่าจะรู้ดี แทนที่จะลดค่าเช่าให้ แต่กลับขึ้นเนี่ยนะ ทุกวันนี้หากลดต้นทุนไป กำไรก็แทบไม่เหลือแล้วค่ะ จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าที่แพงขนาดนั้นให้เฮียล่ะคะ
มันเป็นเรื่องของพวกคุณไม่เกี่ยวกับผม ร้านอื่นผมก็ขึ้นยังไม่มีปัญหาเลย ถึงยังไงซะ ถ้าไม่มีเงินจ่ายยังไงก็ย้ายออกไปได้เลย
เฮียครับ
เห็นไหมคุณ ทุกวันนี้ร้านไม่มีกำไรเหลือละ ยังทำตัวใจบุญอีก คนนู้นก็ให้กินฟรี คนนี้ก็ให้กินฟรี ดูสิ ตอนนี้มีใครช่วยเหลือคุณบ้าง
สวัสดีครับเฮีย
พวกคุณเตรียมเงินไว้แล้วเดียว ค่าเช่าครบกันหมดวันนี้แล้วนะ
เอ่อ คือตึกเนี้ยเดี๋ยวผมเช่าต่อแน่นอนครับ แต่พอดีว่าตอนนี้เงินของผมยังมีไม่พอ เอ่อ ผมขอจ่ายเฮียก่อนสักหนึ่งหมื่นบาทได้ไหมครับ แล้วถ้าเงินผมครบเมื่อไหร่อ่ะผมจะรีบทยอยจ่ายให้เฮียเลยครับ
ทยอยจ่ายงั้นเหรอไม่ได้ ครบกำหนดสัญญาแล้วถ้าไม่มีเงินจ่ายก็ย้ายออกไป
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้ร้านปิดค่ะ คุณไปทานร้านอื่นก่อนนะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าวันนี้ร้าน เอ้า ทำไมหน้าตาคุณดูคุ้นๆจังอะ
คุณยังจำฉันได้ไหมคะ ฉันเคยมาทานข้าวที่ร้านคุณด้วย ฉันขอข้าวหนึ่งจานค่ะ แถมตอนนั้นคุณยังเอาเงินให้ฉันอีกตั้งห้าร้อยบาท
นี่ครับเงินห้าร้อยบาท คุณเก็บไว้ใช้นะครับ
แล้วที่ฉันมาในวันนี้เพราะตั้งใจจะเอาเงินมาคืนให้คุณค่ะ
อ่า ไม่เป็นไรครับ ผมไม่คิดจะขอเงินคืนอยู่แล้วอ่ะ ส่วนร้านนี้ก็ คงจะต้องปิดไป
ทำไมล่ะคะ
ก็เจ้าของตึกมาขอเพิ่มค่าเช่าสองหมื่นห้า พวกเราไม่มีเงินจ่าย ก็เลยต้องปิดร้านไงคะ ได้ยินแบบนี้แล้ว พอใจคุณหรือยังคะ
นี่คุณหยุดพูดได้แล้วนะ
ตอนนั้นที่ฉันลำบาก เป็นคุณที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือฉัน โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย แล้ววันนี้คุณลำบาก ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ฉันต้องช่วยเหลือคุณ คุณเป็นเจ้าของตึกนี้ใช่ไหม ฟัง
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
อ่ะ ค่าเช่า ส่วนเงินที่เหลือ ถือว่าจ่ายค่าล่วงหน้าแล้วกัน
แค่เนี้ย
นี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะครับ ทำไมคุณถึงเอาเงินของคุณมาจ่ายให้กับผมล่ะครับ งั้นผมขอคืนเงินให้คุณหนึ่งหมื่นบาทก่อนแล้วกันนะครับ และที่เหลือผมจะทยอยจ่ายให้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าโทรศัพท์มือถือของผมมันค่อนข้างเก่า เลยชอบดับแบบนี้
เงินเนี้ยคุณไม่ต้องคืนฉันหรอกค่ะ ถือว่าฉันเป็นหุ้นส่วนร้านนี้ด้วยก็แล้วกัน คุณก็ทำหน้าที่เจ้าของร้านดูแลร้านต่อไป ตอนนั้นหนทางของฉันมืดมิด ไม่รู้จะไปทางไหน แต่คุณยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และเป็นแสงนำทางให้กับฉัน ตอนนี้ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการแล้ว แต่คุณกลับเจอปัญหา ฉันขอยื่นมือเข้าช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะคนดีๆแบบคุณเลยทำให้ฉันได้มีวันนี้ ถึงเวลาที่ฉันต้องตอบแทนคุณแล้วค่ะ
ที่รักเห็นไหม การทำดีได้ดีอ่ะมันมีอยู่จริงนะที่รัก
เห็นแล้วค่ะ ฉันรู้ว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ฉันหิวข้าวมากเลยอ่ะ ฉันขอกินข้าวหน่อยได้ไหม
ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะไปทำให้คุณกินเดี๋ยวนี้เลยครับ ไปที่รักไปทำกับข้าวกัน
แล้วคุณจะคิดเงินฉันหรือเปล่าคะ
คุณก็เป็นเจ้าของร้านเหมือนกัน จะคิดเงินได้ไงล่ะครับ ที่รัก ผมว่าเราต้องดื่มฉลองให้กับหุ้นส่วนคนใหม่แล้วล่ะ